มาวันนี้ตลาดนัดบ้านกลางครับไอ้บ้านนาดบ้านกลางเนาะตลาดนัดไทยลาว ก็บรรยากาศคักได้บ่นี้ บรรยากาศอบอุ่น นี่มากับสาวคำม่วน เอ้ย
ชมจันทร์จ้ะ
สมจันทร์สาวลาวมักเลาะเออ
ได้เลยพี่น้อง
อืม
ได้ทั้งอ่าหวายทั้งดอกกระเจียว
ไหวดอกกระเจียว
ครบ
อืมครบครับ บรรยากาศคนหลายๆครับ ตลาดใหญ่ครับมีทั้งข้างบนข้างล่าง ครับ บนครับ อันนี้เป็น ท้ายๆครับ อันนี้ก็ ย่างไปย่างมากันว่าสิ ได้กลับแล้วครับตอนนี้ ไป ได้ของกินแล้วก็เมื่อเลยเนาะ
จ้า
เอ๊ะ
ได้ของกินครบแล้วเมื่อ
เอ๊ะ ไม่ไม่อย่างถือปิ้งหมู
ปิ้งมากระบกหมู
ปิ้งบกหมู
มันขายถูกได้ไหมละซาวบาท
ไม้ละสาว ไปเมื่อ ย่างเลาะเมื่อครับ